การประชุมระดับรัฐมนตรีอาเซียนว่าด้วยการเร่งรัดการขับเคลื่อนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนครั้งที่ 2 ที่กรุงเทพมหานคร มีนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และนายอาเซนิโอ บาริสคาซันรัฐมนตรีว่าการสำนักงานด้านการพัฒนาและเศรษฐกิจแห่งชาติแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เป็นประธาน ได้หารือกันถึงความก้าวหน้าการดำเนินงานและแนวทางในการร่วมกันขับเคลื่อนเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG ของภูมิภาคอาเซียน รวมทั้งเน้นย้ำการส่งเสริมการลงทุนที่มีความครอบคลุมและยั่งยืน เพื่อขจัดอุปสรรคในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ยกระดับความร่วมมือเพื่อให้การพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์อาเซียน คศ 2025 ส่งเสริมความเข้มแข็งและการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรม ตลอดจนส่งเสริมพลังภาคีเครือข่ายเพื่อสนับสนุนการบรรลุเป้าหมายที่ยั่งยืน ในส่วนของประเทศไทย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้รายงานความก้าวหน้าการขับเคลื่อน SDG ของไทย พร้อมเน้นย้ำประเทศสมาชิกอาเซียนสนับสนุนเยาวชนให้มีส่วนร่วมในการผลักดันและกำหนดทิศทางของ SDG ให้มากขึ้น ส่งเสริมให้เกิดบรรยากาศแห่งการแบ่งปันและเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดีระหว่างหน่วยงานด้านการวางแผนพัฒนาประเทศ และส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาตลาดทุนและเครื่องมือทางการเงินใหม่ๆเพื่อสนับสนุน SDG รวมทั้งยังได้ยกตัวอย่างโครงการสำคัญที่ไทยได้ดำเนินการ เช่น โครงการโคล้านครอบครัว โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การแก้ไขปัญหาความยากจนและการพัฒนาคนทุกช่วงวัย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงบทบาทที่แข็งแกร่งของประเทศไทยในการขับเคลื่อนความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมในระดับภูมิภาค และหวังให้สมาชิกอาเซียนสานต่อประเด็นที่ไทยได้ริเริ่มดำเนินการนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดทำนโยบายหรือโครงการต่างๆเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับภูมิภาค การประชุมครั้งนี้จึงเป็นการเน้นย้ำบทบาทสำคัญของหน่วยงานด้านการวางแผนระดับชาติของประเทศสมาชิกอาเซียน ที่จะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการถ่ายทอดแนวทางการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน สู่การลงมือทำอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนของแต่ละประเทศสมาชิกแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการยกระดับความร่วมมือระหว่างสมาชิกอาเซียน สู่ความเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนาที่เข้มแข็งของภูมิภาคอีกด้วย